นี่ล่ะ
ก็ normal
อันนี้ก็ฟูสุ
แต่นี่เยอะกว่านี่
มันเยอะกว่ามันคนละอย่าง
กินเลยไหม
ไอ้ขอนั่นด้วยขอที่ใส่เนื้อด้วย
ครับผม นั่นก่อนอะไร
ที่ใส่กล่องอะกล่องพลาสติกอะใส่อันเนี้ย
โมจิใครดี
あ、ちょっと持ち帰りのプラスチック箱ある。
เออ
うん。
โอ้
ก็ มึงจะแกล้งพี่
รีบกินรีบกิน
จะแกล้งอะไรพี่
ไม่เวลาไม่มี
มันอู้นี่นะกินอย่างเดียว มันคนละอย่างกันเหรอ
คนละอย่างคนละอย่าง โจถ้าเป็นไปได้หิ้วไปถึงเมืองไทยเลยนะแล้วไปย่างกินอุ่นกินที่เมืองไทย
ไหนๆก็ฝากของฝากพี่หน่อยอ่ะ
อืมนะ
ไปฝากหน่อย
คือไม่ใช่ด้วย
ฝากหน่อย
ผมไม่กินอยู่แล้ว
อันนั้นอะไรอันนั้น
ไส้ตัวไส้
กินไส้ไหม
ป๊าดมีนี่อีกเหรอ
ไส้พี่เอาเลยเอา
เอามาวางไว้
กลัว
โอ้ยอยากกินอย่างนี้
พี่ถึงจะพูด
ไง
ไงพี่ก็ไม่สั่งไงนี่มันก็ต้องกินอันนี้ด้วยกันเนี่ย
บระ はい、いただきます。
ไม่เป็นไร
เอาเลยกินเลย
เราอา
กินเลยตามสบายเลย
จจะดูถูกความสามารถโก้ก็ได้ โก้อาจจะกินหมดก็ได้อะ
ผัวพี่ถอยอ่ะ
อืมหมด
เออ
อืม
ท่านประธาน
ริวจิซัง
มา
ท่านประธาน
ถอยอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ได้มาหาไม่ได้เจอ
อืม
คิดถึงเสียง เลยเนาะ
นั่งจบกับพี่โจอะ ถามพี่โจว่า ทำไมมันไม่ลดลงเลยวะพี่
ท่านประธานยูจิตั้งแต่เลื่อนขั้นนี้ท่านประธาน ไม่ไปแอบนอนแล้วค่ะ
แอบนอนไม่ได้เมียเห็น
ท่านประธานมากินแมะมากเลยใช่ไหม
อันนี้มุกใหม่เข้ามามุกปวดฟัน
อืม
ยังแซวแซวแกเมื่อวานอยู่เหรอ
แล้วเดี๋ยวต่อไปพี่หนุ่ยต้องสังเกตบ่อยขึ้นว่าเด็ก
พี่เขาสั่งคราวนั้นด้วยพี่โจ
สั่งอะไร
พี่หนุ่ย
ขนาดพี่กุ๊กยังไปบอกพี่เลยว่าร้านนี้แบบเจ๋งมากอย่างนี้เลยนะ
เอ้าเนี่ยกูพูดจริง
ริมเลยกู
พี่โจกับกูอ่ะ
ไปสั่งโอโมริ
ไอ้กุ๊กกับพี่โจยังกินไม่หมด
เลยว่าแกทำอ่ะ แกช้าเพราะอะไรว่าทอดไก่โก้เปล่าวะ
โทรมา
เราไม่มีเวลา พี่ว่านานมืดเกินไปแล้วเกินครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยทำ เราเข้ามาตอนเที่ยงครึ่ง พี่ว่าพี่เผื่อเวลาแล้วนะ
จะทำให้รุ่งออก
แกสั่งแกเยอะหรือเปล่า
แกรัดคิวทำไมเขาช้าจังเลยวะ
ไม่กูเห็นรูปทีแรกอ่ะกูก็บอกกูก็คุยกับพี่โจเลย
อร่อยนะ
กูบอกว่าพี่โจพี่โจกินอะไรผมกินด้วย
เอาช้อนไหมโจ้
กูบอกอย่างนี้เลย
พี่ว่าต้องแบ่งหน่อยต้องแบ่งหมูลงมาข้างล่างอ่ะไว้ในจาน
อยู่ในไหนก็มาที่นี่แวะเบียร์เชียร์